Coffee อาชิมิ Coffee เล็กๆ ย่านศรีราชา ร้านนี้ตกแต่งได้น่ารักมาก เด็กๆชอบมากมีที่ถ่ายรูปเยอะแยะ
เยอะจนยืนงง
สิ่งที่เด็กๆบ้านนี้สนุกมากก็คือการเดินข้ามถนนไปแล้วก็เดินข้ามถนนมา หลังจากที่เราถ่ายรูปกันจนเหนื่อยล้าแล้วนั้น ก็ได้เวลาไปสั่งอาหาร แล้วก็มานั่งรอด้านในก็จะพบกับการตกแต่งร้านสุดชิค แนะนำเบอร์เกอร์สุดฉ่ำด้วยซอสและไอศครีม เพื่อความปลอดภัยใส่ถ้วยไว้ก่อนนะคะ ละลายง่ายมาก